อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าตรงอีกตรงอีก มาเราเอา Tanket ขึ้นเรือคัน Tanket คันที่สองนะเลยคันแรกตรงไปข้างหน้าละข้างหน้านะเตรียมปะทะนะ
ยังไงนะเข้า
คันหนึ่งคันหนึ่งลำหนึ่งลำข้างหน้า
ระเบิด
สติกกี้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 ไปให้หมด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 
กดอีกดอีกด
เออนั่นแหละ
แตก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 
สวยครับสวย
ไปแตกแล้วแตกแล้ว
สวยแล้วสวยสวยสวยโอเค
อุ้ยเหี้ยมัน ตังเราบินไปมาด้วย
ใช่ครับนี่ตัดแม่งก่อนเลย
ขึ้นบกเลยไหมขึ้นไปค่ายข้างบนเลย11คนนั่น
เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อม
มาสามลำ ไม่น่าจะโรตีหรือมั้งมาอยู่ขนาด
เป็นบวกนะจะรู้ว่า หน้าน้ำมีใครคุมอยู่เลย
มาแล้วเจอแล้วอาซิมุส252 3ลำ
252
ระยะเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่
เมตร
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้า
50 เมตร50 เมตร
ไม่ใช่โรตีไม่ใช่โรตีไม่มีอะไรบนเรือเลย
ให้มันเข้ามา
มีแต่คน
ไม่มีบนเรือเลยเหรอ
มันขี่อ้อมไปทางกลับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ตามเรามันจะไปตรงนั้นให้ได้
มันอาจจะมาส่งของนะแต่แบบเอาของมาได้เรือไอ้นี่ไง
มันไม่ได้ผ่าเรา
เรือมันเยอะอยู่แต่คนบนเรือนะ
ไป
โอ้ยแมมมอนแมมมอน
ยิงยิงต่อยิงต่อ
เก็บศพพี่เก็บศพพี่เก็บศพเก็บศพ
ยิงต่อ
ยิงไปยิงที่สิบมิล
โยกลับซ้าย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  ประจำกลับซ้าย
เก็บศพพี่ยิงไปยิงได้ยิงได้
รับหนึ่ง disable ใช่ป่ะ เออรับหนึ่ง disable
ยิงเลยยิงให้แตกยิงให้แตก
เออจอดก่อนสตูดิโอจอดก่อน
แต่ว่ามีลำหนึ่งขนของถูกป่ะ
มีลำที่มีคนอยู่ เออตรงนี้แหละ
ประจำกลับหลังประจำท้ายเรือประจำท้ายประจำท้ายเรือ
เอ้าอีกคนหนึ่งของเราหายไปไหน
ตาย
โดนแมมมอนเดียวเลยกลางหัวเลย ร่วงเลย
เดี๋ยวค่อยกลับไปแล้ว ลำนี้น่าจะไป
โอเค spot ต่อ spot ต่อ มีสองหรือสามลำ
ลำเดียวแล้ว
โอเค
มันขี่หนีครับ Battle Bus ใช่ Battle Bus ขี่มาผ่านเนี่ย ไม่โรตีแล้ว กล่องนี้
spot ด้วย
อาสมุติ
สองไว้โอเค
40อาสมุติ40
ผมใส่ไว้ในเรือสอง
20
ระยะ
ถอยเข้ามาหาเราแล้ว
โอเค
ถอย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 
disable
disable มัน disable
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวพร้อมไหมเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมรอก่อนนะรอก่อน รอก่อน
ผมมาฉีดเลือดออก
กดหมอบกดหมอบกดหมอบ เออยิงอะไรก็ได้ยิงมา
ยิงให้มันตรงไปเลย งั้นเดี๋ยวผม
มันระเบิดเลย ไม่แน่ลำในสุดอาจจะเป็นลำ
โดนคน ไอ้โดนคน
เฮ้ยเพื่อนมาช่วยป่ะเพื่อนไม่ใช่
อยู่ตรงกลาง
ไม่ต้องเข้ามาใกล้ก็ได้ คุณซีโอไม่ต้องเข้ามาใกล้ก็ได้เราได้เปรียบระยะปืนอยู่แล้ว
โอเค
ทางเรียบร้อย
หรือ
คุณเมื่อกี้เก็บของไว้ในเรือเลย
หรือว่ากูตายคนเดียวไม่ของมั้ง
มีคนมา
โอเค
ไปด้วย
ใช้เนี่ยมาเขาจะไปด้วย
อยู่ที่ไปด้วย ก็อยู่บนน้ำเหมือนกันเจอกันได้
อยู่
ไปด้วย
เออ ปลากันไปตรงกับเพื่อนเขา
เดินกลางทะเลช่วงกระโดดลงไป
เขาน่าจะตกเรือขึ้นเรือไม่ได้
เดี๋ยวไปก่อนแล้วจะรอนานก่อนเหนียว
เดี๋ยว มาสายเหนียวไปก่อน
มีคนตกเรือ
มีคนตกมีคนไม่อ่านกันเลย
ที่มาหลายกลุ่ม
คือวันไรจริง เหนียว
เรียก
เหนียวหาย อะไรนะคุณ
เฮ้ย Iron Ship Iron Ship อาสมมติ145
คิดออนเลยเหรอวายไม่ได้ด้วย เอาให้คุณรถพอนะ จะยิงให้จมเลยเหรอ
จมเลยจมเลย
คือว่ามันยังไทยต่อได้
ฝั่งได้แค่เข้าฟัง
เสียงอย่างเพราะเลยเมื่อกี้ พร้อมกัน ทำไมมึงไม่ตาย
เรียบร้อยระเบิดไปดิไม่ต้องส่งของ เก็บของมาทหาร คอยไปก็ถึง20 มิลเก็บเยอะ
ก็แค่ไปผ่านเลย มันเอารถมาส่งเลย
ไม่มีกัน
เฮ้ยกล่อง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 
เออระวังทับเพื่อนตาย ไม่ได้
โอ้
คืออะไรครับอุ้ยคืออะไร
มันเป็นกล่องเลยอ่ะ
เฮ้ยกล่องอะไร
ล็อกไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เอาล็อกเอาล็อกเอาไปล็อก
ไม่ได้ครับของ
อ๋อสปอร์ตล็อกมันสปอร์ตล็อก
ไม่ของหนัก
โอ้ย20 บินโอ้โห
หนักเหรอ เอาหนักก็ทำไงทีเนี้ย
ใส่ของ
ใส่ของก่อนเลย
เอาใส่เรือมาเอาใส่เรือมาเอาใส่เรือมา
ขึ้นเรือ
เอาใส่เรือ
โอเค
โอ้ย20 บินโอ้ย20
แล้ว
บิน
โอเคไป
อ้าวคุณ
วันนี้มันเลยเกาะ
ให้เราไปเถอะเกาะอย่ากันโบสมาเท่านั้นแหละ ใครเขาเอาถ่านมาใส่ให้ฟรีวะนะในเครื่องขุด
แมว
ไม่เอาน่าจะเปลี่ยนเป็นเอาไอ้นี่ไปแทน ซันเฟอร์ซาเวด แล้วก็ทิ้งโคไว้
โอเคสักครู่สักครู่สักครู่ เตรียมพร้อม ได้เรือ
เอาซ้ายหรือขวา
ได้เรือได้เรือ
ขวาเรือขวาเรือ
ได้เรือได้เรือ
อ๋อมันตอบว่า tower อยู่เนี่ยมันเป็น AC ปืนกลนะ
นั่งนั่งดินั่งดิอย่ายืนดินั่งดิ
ใช่ครับมันคือ AC ปืนกล ตอบว่า tower อยู่
วะไม่เห็น
เนี่ย ได้ฟังแล้วได้ฟังแล้วดังมากดังมากยิงเรื่อยๆ disable
พังพังพัง
ทางสวยสวยสวย
กดยู
เฮ้ยไม่ฮิวเลยอะหมอไม่มีหมอเหรอ หมอ
มันไปทาง north east เลยถ้ามันขี่วน north east
อาสมมติ50 อาสมมติ
90 เมตร
60ทาง east
ไปบีบแต่เขาก็รู้
อาสมมติ90แล้ว สมมติ100
100ห่างไป60 เมตร
หน้าเราเลย
50 เมตร
จอด
จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้วเปลี่ยนที่นั่งหรือเปล่า
ปืนเล็งปืนเล็ง
ไปไหนจ๊ะ
โดน
โดนตาย
กระเป๋ามันอยากดูกระเป๋ามัน
เรื่องเราเรื่อย
โอ้โหคนแม่งจมน้ำไปเลย
ๆเท่มาแล้ว
หลบหน่อยครับหลบหน่อย เดี๋ยวหลบหน่อยนะหลบหน่อยหลบหน่อย
ไปใกล้ๆดิ
หลบหน่อยหลบหน่อยสักครู่
โดนถือ
อุ้ยโอ้โหเรือหมดเต็มบนจะไม่เวียน
โอ้โหจะบุย
เรือมีของด้วยเว้ย
ของอะไรวะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่มันคือของฝาก แต่กระเป๋า
ถูกแล้วนะ
344แล้ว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 
หมุนขวาพี่หมุนขวาหันหลังให้เรา
หมุนขวา
นี่น่ากลัวเนี่ยเจอได้เข้าสู่ตัวเลย
จบหลังจบหลังจบหลัง
อาซิมุ12
ไม่หรอก
ยิงแล้ว
เอามันเอามันโอ้โห ตัวแตก ตัวแตก โอเคเดี๋ยว ป้อมปืนป้อมปืนไม่มันมีคนลงมันมีคนลงมันมีคนลงยิงยิง มีคนมาวะ มารีนมารีน มารีน บอดเฮ้ยมี
ถอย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 
อุ้ยมันยิงเลย
โดนดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปาไปปาไปปาไป เออ
มาทำที120ก็ได้ เรามาทำนี้ให้เสร็จก่อน
โอ้ยเหี้ย GDO มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ my god
พี่
มาไง
เจอวิ่งไปไม่ได้ว่ะเล่นติดว่ะ
เราโฟกัสกันบนเราต้องโฟกัสกันบนหลัก
กันรถสองอุ้ยเหี้ยสองลำ
ใช่ครับโฟกัส ตรงนี้ เพื่อนบวก
ดีได้ปะเนี่ย
เป็นบวกมอเตอร์โบ๊ทคอเตอร์
What the fuck
แต่แล้ว
ซ้าย
พี่ ไป
กำลังซิ่งอยู่กำลังซิ่งอยู่ เช็คกลับขวาเรือเช็คกลับขวาเรือด้วย
ข้างหน้า
ข้อดีมัน
พีทีก็อยู่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าจอดอยู่สองลำ
อาซิโม99โอเค
ไม่รู้ลองกดที่ขวาดู
ปืนเขาหันหน้าใส่เราใช่ไหม
เขาซิ่งทีเขาซิ่งทีมีเพื่อนอยู่มีเพื่อนอยู่
โอเค
งงมาก
หัวเรือหัวเยอะหัวเรืออยู่ตรงไหนอะ
อาซิโม150
ยิงโดน
โอเคเฮ้ยเราอยู่ด้านข้างเราอยู่ด้านข้างเราอยู่ด้านข้างชิบหายละไอ้เหี้ยเรา crossing ทีเรา crossing ทีเพอร์เพเผาเพอร์เผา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 อย่าหยุดเผาอย่าหยุดเผาใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง yes yes โอ้
วางด้วยมือว่ะคุณเจี๊ยบ น้ำมือเยอะ ใช่ป่าวะทำไมมันตอกไม่ได้วะ วางได้ปะ
วางได้วางได้งาน
โอ้โห